สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Thaninthrachannel เนาะวันนี้จะมาซ่อมตัวนี้นะคะ ก็คือมีด้ายหลุดนิดนึงตรงนี้เนาะแล้วก็ ส่วนตรงนี้อาจจะต้องลอกขุยออกนะคะ ให้เหลือแต่ผ้าตัวสีเทาแบบนี้เนาะแล้วก็รองเท้าก็จะทำสีใหม่ด้วยนะคะ นี่นะคะอันนี้สภาพโดยรวมนะคะ ก็ปัดทำความสะอาดก่อนนะคะ ตัวนี้ก็ใช้เป็นครีมขูดออกแบบนี้ได้เลยเนาะ โอเคตัวนี้นะคะ ถ้าจะทำสีเนาะด้วยความที่เส้นด้ายมันเยอะนะคะ ลูกค้าเนี่ยบอกบอกเก่งว่า ให้ทำสีเส้นทับเส้นด้ายไปได้เลยนะคะ แต่ทีเนี้ยเก่งอยากลอง ทำโดยไม่ทับเส้นด้ายก่อนเนาะ ถ้ามันไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวค่อยทับเส้นด้ายไปอีกทีนึงนะคะ เพราะจริงๆสีเส้นด้ายเนี่ย มันก็ ไม่ได้หนีจากตัวนี้เท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ ก็คือ ถ้าไม่ให้โดนเส้นด้ายก็ต้องวาดริมแบบนี้ก่อนเนาะ แล้วค่อยลงบัฟฟองน้ำตรงกลางนะคะ ก็ผสมสีให้เหมือนให้มันเสมอกันนะคะ จริงๆตัวเนี้ยรองเท้าคู่เนี้ยมันไม่ มันไม่เหลือสีจริงไว้ให้เห็นแล้วนะคะ เพราะว่าด้ายมันจะนูนกว่าด้ายกระเป๋าเนาะ เก่งก็เลยอยากลองทำแบบ เว้นเส้นด้ายไว้ก่อนเนาะ อาจจะมีตรงนี้ที่ว่ามันอาจจะกลืนไปเพราะเส้นด้ายมัน ติดกันมากนะคะ เราลงตามแนวขอบเส้นด้ายไว้ก่อนเนาะ โอเค ทีนี้เราอ่า ลงรอบเส้นด้ายไปหมดแล้วนะคะ เราก็มาใช้ ฟองน้ำบัฟนะคะ ในส่วนที่เป็นเนื้อหนังนะคะ หนังมันเป็นคล้ายๆหนังฟอกฝาดนะคะ เอ่อ เนื้อหนังมันแข็งนิดนึงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำก็ ต้องเข้าซอกเข้ามุมนิดนึงนะคะ ถ้าฟองน้ำเข้าไม่ได้ เดี๋ยวเราก็ใช้ พู่กันกลบอีกรอบนึงนะคะ พู่กันแต้มอีกรอบนึง ตัวด้านในเนี่ยมันเป็นสีน้ำตาลอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็กบเข้าไปได้เลยเนาะ โอเค แล้วเราก็มาใช้คัตเติ้ลบัดลบเอา สีที่โลหะออกนะคะ เป็นชุบน้ำธรรมดานะคะ น้ำเปล่านะคะ บางจุดของโลหะก็จะมีขึ้นสนิมไปบ้างแล้วเนาะ เก่งลง mink oil เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว ตัว mink oil เนี่ยมันจะช่วยเอ่อแต่พยายามอย่าโดนเส้นด้ายมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสีเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวสีมันจะหลุด ก็คือลงเคลือบเงาไม่ให้สีมันหลอกมากเกินไปนะคะ เพราะว่า mink oil มันก็ยังช่วยกันน้ำได้ระดับหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเก่งให้ดูภาพรวมนะคะ อ๋อตัวนี้ ตัวนี้อันนี้เก่งลอกหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเก่งจะตัดขุย อันนี้คือที่ยังไม่ได้ลอกเนาะ อันนี้ที่เป็นแบบนี้เนาะที่ว่าหนังมันแตก หนังมันเอ่อชำรุดนะคะ นี่นะคะ อันนี้ภาพรวมนะคะ โอเคค่ะ อันนี้คือภาพรวมเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ด้านนี้เก่งยังไม่ได้ทำนะคะ เก่งทำด้านซ้ายก่อนนะคะ ด้านหนึ่งเนาะ อันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะที่เห็นนี้เนาะ ตัวด้านล่างที่เป็นยางลูกค้าไม่ได้ให้ขัดนะคะ นี่นะคะ ก็โดยรวมถือว่าโอเคขึ้นเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็คือเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ของเก่ากับของใหม่ โอเคค่ะ ยังไงสำหรับคลิปวิดีโอนี้เก่งขอจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย